It's terrifying. That we're meant to be.
โอเคครับท่านผู้ชมก็ต้องกราบสวัสดีด้วยกันนะครับ ผมก็มาเล่นเหมือนเดิมตามเช่นเคย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวนะ กดเลย อ้าว อ๋อ ตะกี้ผมเล่นนะครับ ผมเล่นในแมปโซนฟรีสไตล์หรือโหมดโซนฟรีสไตล์นะครับ ผมจะมาเล่นพกอะไรนะ ผมเล่นพกนะ ผมจะฝึกลากหัวนะ เออ ผมจะเล่นพกลากหัว ปืนพกนี้เป็นปืนอะไรที่ดีมากนะครับ เดี๋ยว โอ้ แหลก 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 ทุกคน เมื่อไหร่จะมีผู้ติดตามเยอะจัง เฮ้ย ทุกคน ถ้าผู้ติดตามครบ 100 คน ผมจะไปเปิดกล่องอันนี้นะ ดู เดี๋ยวผมขอ อ๋อ ผมมาประกาศ เดี๋ยวผมมาประกาศแค่นี้นะครับ ผมจะมาประกาศแค่นี้นะ เฮ้ย ไม่ออกว่ะ ทุกคน มันไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวผมต้อง เอ้ย แหลก เอา ไม่แหลกแล้ว แต่ผมก็ต้องกดอย่างนี้เลย ผมจะมาเปิดกล่องอันนี้นะครับ ท่านผู้ชม นี่เป็นกล่องอันนี้นะ ถ้าผู้ติดตามครบ 100 คน ผมก็จะเปิด เปิดปั๊บได้อะไร ผมจะส่งให้ท่านผู้ชมหมดเลย เป็นการสุ่มนะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะ เนี่ยเป็นกล่องอันเนี้ย มี 50 กล่องอะ ท่านผู้ชมก็น่าจะแบบ ผมจะแจกคนละ 3 ชิ้นมัน เอ้ย คนละ 10 ชิ้นนะ คนละ 10 ชิ้นก็เปิดกล่องนี้นะครับ ผู้ติดตาม 100 คนนะ ผมบอกไว้เลย แค่นี้แหละครับ ผมมาประกาศแค่นี้แหละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า